สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาต่อด้วย Black Ops สาม เลยนะ คะ
How is this possible?
อันนี้เราก็มาอยู่ สงครามโลกครั้งที่สอง
We're on the battlefield of World War Two.
นะ อันนี้เป็น part ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ คือพูดถึงสงครามโลกครั้งที่สองนี่มีปืน modern ด้วยเหรอ ที่ต่อสู้กับเราอะอะไรอย่างเงี้ย
This has to be an illusion. It has to be.
เราต้องตามซาร่าไปนะคะ ว่านางจะโชว์อะไรให้เราดูนะ อยากเห็นจังเลย ตอนนี้ตื่นเต้นมาก เออเหอะแต่ก็ต้องยิงไปด้วยฆ่าไปด้วยนะ อย่าเพิ่งไปดิรอก่อน คือเรามีพวกของเราด้วยเนาะ โอเค พูดถึง story ของเรื่องนะคะ ตอนนี้กำลังมันเลยอะคือตั้งแต่ทำงานร่วมกันมานะห้าปีเอ่อรวมทีมแล้วทั้งหมดเนี่ยมีไทเลอร์ เดียร์เฮนริก ซาร่า มาร์กาเรตตี้ แล้วก็เรานั่นเองนะคะ หลังจากที่ฆ่าเดียร์เสร็จแล้วเนี่ย ตอนนี้ซาร่าก็เป็นคนที่สองนะ พูดถึงแล้ว เอ่อ เดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็น อย่าเพิ่ง อย่าไปไหน รอก่อน คือยังไงอะ เราไม่รู้นะคะ ใครเป็นตัวร้ายของเรื่องนะ เอ่อ ตอนนี้เรากำลังตามหาอยู่นะ แต่พูดถึงถ้าเกิดเป็น เอ่อ เฮดริก ก็ไม่แน่ใจว่าใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเป็นไทเลอร์ ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่ไหม เพราะว่าจริงๆแล้วในกลุ่มเนี่ยมันมี คือมันจะมีตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งนะคะ แต่เราอยากจะรู้ไงว่าเป็นใคร แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเป็น เอ่อ กลุ่ม ซี ไอ เอ ใหญ่นะคะ ที่เล่นงานพวกเราหมดเลย ห้าคนอย่างเงี้ย แล้วให้เราฆ่าทีละคนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกนะคะ คือเราต้องหาตัวการตัวใหญ่ไง คือตัวใหญ่เนี่ยมันสามารถที่จะสั่งโปรแกรมให้เรา เอ่อ เพี้ยนไปก็ได้ คือทำให้สมองแบบหลอน แล้วก็ฆ่ากันเองอะไรอย่างเงี้ย พูดถึงมันไม่ใช่ story นะคะ คือ story นี้ต้องมีอีกไกลนะ ตอนนี้คียังไม่ได้เห็นซอมบี้เลยนะ พูดจริงๆ ก็อยากจะเล่นเหมือนกันนะ แต่ว่ามันน่ากลัวบอกไม่ถูก ตอนนี้เรากำลังตามซาร่านะ อยู่ไหนนาง เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย โอ้โห แต่พูดถึงแล้ว หมายถึงซาร่าเป็น เอ่อ ตัวที่ร้ายนะคะ ทำไมนางจะต้องมาฝันแบบนี้ คือเหมือนกับให้เราเข้าใจชีวิตของนางหรือจิตใจของนางว่าเป็นยังไง ซาร่าเราอยู่ไหนเนี่ย โอ เคนะ
Why are we here, Sarah?
คือ
Don't you know?
ก็โชว์ให้ดูนะคะ ว่าความเจ็บปวดหรือความทรมานหรือ
So much suffering, so much pain. It wasn't just the enemy soldiers.
เอ่อ ต้อง มีความอดทนอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับสงครามครั้งนี้ แล้วทำไมต้องให้เรามาในที่ที่มันเหมือนกับหลอนอะดูดิ จะเห็นเลยนะคะ โอ้ย คิดว่ากระโดดเหยียบหัว เอาใครข้างหลังเนี่ย โอ้โห เต็มเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็น เออ มาหน้าหลังอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย โอเค รับไม่ค่อยจะได้ เดี๋ยวไปทางไหนเนี่ย โอเค ขอเลือกซ้ายแล้วกัน คือขวามันก็ไปได้นะ แต่เลือกใกล้ซาร่าก่อนนะกัน นู่นไง นี่ก็มีซุ่มเหรอ อย่าใจเย็นหน้าแดงแล้วเนี่ย ทำไมมาเดินกลางป่าอย่างนี้ น้องหนู ให้พี่ช่วยอะไรก็ว่ากันมา โอ้ยเนาะ หน้าแดงเดี๋ยว ใจเย็น มันจะตายแล้วเนี่ย วิ่งซาร่า วิ่งตามซาร่าเหนื่อยอะเนี่ย เดี๋ยวเอาลงไม่ได้อีก โอเค ต้องไปอีกฝั่งนึง จะอะไรกันมากมายกับฉันเนี่ยฮะ วิ่งสิงานนี้ เอามาดักอีก นี่ไง เค คือ sniper นี่มันไม่ค่อยจะเร็วเท่าไหร่นะ การที่ยิงนี่มันต้องซูมอะ โอ้โห อะไรเนี่ย ดูเสียดายนะที่เราเก็บปืนไม่ได้อะว่ามา อย่างเช่น ซี โอ ดี หรือ บี โอ สาม อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นชื่อของปืนนะคะ คีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปืนยี่ห้อไหนรุ่นไหนเอาไว้ใช้กับอะไร
What
แต่ที่แน่ตอนนี้คีมีแค่
hell was that?
มีแค่สามเองนะ
The dire wolves. At first they scavenged upon the wounded,
อะไรอะ มีจรวด แล้วก็ ปืนพก
the weak.
แล้วก็เนี่ยที่ ถืออยู่นี่
Later they went after the strong.
ซาร่าเธอจะไปไหนเนี่ย โอ้ยมีหมาด้วย โอ้โห หมาตาสีฟ้าเหรอ หรือตาสีเขียว อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยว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  เอา เป็นไงล่ะ อย่าเข้ามาใกล้ โดนเผานะ บอกไว้ก่อน ในตัวมีไฟฟ้าช็อต เยอะเลยแหละ ใครเข้ามาก็ต้องร้อนนะจ๊ะ แล้วก็ตายด้วยอะไรอย่างเงี้ย ตายเพราะความคิดถึงนะ เยอะไปแล้ว นี่ มาเป็นไงล่ะ ใครคุยกับเราอยู่เนี่ย เดี๋ยวต้องถามซาร่าว่าอีตานี่คนที่คุยนี่ใคร อุ้ย
Sarah,
ซาร่าเธอจะตายแล้วนะ
<laughs> You forced a D N I interface knowing that it would scramble my mind. You were dying, Sarah. I had no choice.
ก็บอกบอกมา
Dying!
เฮอะ
We needed to know the truth. You have to focus.
เออไปบังคับนางก็ไม่ได้ด้วยนะ
Try to remember
โอ้โห
what happened at that black station.
คือ เราต้องหาความจริงจากซาร่านะคะ เอาเฮ้ย เอาเอาเอา ไปไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย เราหายตัวไปก็ไม่บอก อ๋อ เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ ทำไงล่ะตอนนี้ แล้วทำไมลอยเป็นอย่างนี้ โอเค ระวังนะ กระโดด อือหือ อือหือ คือเราต้องฆ่านางอะนะคะ ไม่อย่างนั้นก็ แต่ในกรณีก็ต้องตายอยู่แล้วนะ ซาร่า ไม่อยากทำเลยนะคะ แต่มันจำเป็นจริง เหมือนในกรณีเดียกนะ ที่เราต้องฆ่าเขา แค่แย่เลยอ่ะ อันนี้ไปไหนอีกเนี่ย
We'd uncovered a secret that could destabilize the geopolitical landscape and undermine the Winslow Accord forever. We should have known why we were recalled to base. We couldn't be trusted. They couldn't take the risk. When people really want to bury secrets, they tend to bury bodies right along with
ก็เล่าเรื่องให้ฟังนะ ตอนที่เกิด
They said they needed to run a diagnostics check, but that wasn't the truth.
เรื่องที่ บี โอนะ คะ ฐานลับของเรานั่นเอง ที่สิงคโปร์
We were marked for termination.
โอ้โหย
But by the time we got there, the staff were already dead. Carved to pieces by a fifty-four Immortals enforcer by the name of Jay Zhang. We knew they'd send a legwork team after us.
โหเหี้ยมมาก อ่ะ
We had no choice but to cut a deal with the Immortals and get the hell out of Singapore.
That wasn't what happened, Sarah. We saw the footage from the data drives. You did it.
โอเคเหมือน
You butchered them in cold
ผีเข้าสิงอะไรอย่างเงี้ย ประเภทแบบ
and made it look like a ritualistic killing.
ฆ่าหมดเหมือนฆ่าแบบแล้วลืมตัวอะไรอย่างเงี้ยดู
You denied them their reincarnation.
ดิ ภาพน่ากลัวมากคือพวกเขาเหมือนฆ่าสังหารหมู่หมดเลยนะคะ
Just like Dejan.
ที่สิงคโปร์นะ ฐานทัพลับของเรานั่นเองที่ใช้ทดลองคนนะคะ แต่ไม่น่าจะเป็นไทเลอร์นะ นี่คือพวกของไทเลอร์นะคะ เอาไปไหนต่ออีกเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่วงอีกแล้ว โอ้โห หน้ามืด โอ้โห เซเลยอะมาอยู่อะไรนี่เนี่ย
Sarah, why do you think we're here? What's so significant about this battle? Why did you dream about it?
I played the details over and over in my mind. I knew I wasn't strong enough to fight this battle. I knew I wasn't brave enough. When I wrote that paper, I hadn't even seen real combat yet.
โอ้โห
I had read first-hand accounts of what they went through, but I couldn't imagine how they did it, how they held on.
Sometimes you have to hold on.
เดี๋ยวซาร่าเรายังไม่พร้อม จัดไปแล้วกัน
This is the path I must take.
คนละ ดอก โอเค โอ้โห
The path
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียบร้อย ขอกระสุนเตรียมพร้อม โอเค โอ้โห นี่อะไรเนี่ย ภาพสโลว์ โอ้โห มือใช่ อยู่สงครามกลางเมืองอีกแล้วนะ แต่มีพวกเราด้วยนะคะงานนี้ ก็มีไม่กี่คนเองนะ โอ้ย ข้างบนก็มี เดี๋ยวก่อน มาทีละคน โอ้โห อะไรเนี่ย เดี๋ยว จะติดอะไร ใจเย็นซาร่า อย่าเพิ่งรีบไป ข้างบนก็มี โอ้โห ดูเหมือนน่าจะทำให้เราตามรอยซาร่าไปนะคะ คือนางฝันหรือว่านางอะไรไม่เข้าใจนะคะ ก็คงจะเป็นเรื่องที่ฝันอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ทำสิ่งนี้ก็ทำให้หลอนนะคะ แล้วเราต้องตามทางของนางไป คืออยากจะบอกอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจทำไมต้องให้มา อื้อหือ ทำอย่างอุ๊ย หน้าแดงเดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลบ โอ้ย ใจเย็นใจเย็น คือถ้าเล่าก็เล่าไปเลยอย่างเงี้ย ทำไมเราต้องมาทำตามที่เธอไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ มันก็ยังไม่จบนะคะ เรื่องนี้พูดถึง ก็ พูดยากอะ่ะ คือเราต้องตามให้ทันนะคะ แล้วก็ดูเหมือนเน่ะซาร่า โอ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมดยังเนี่ย เอายังมีอีกเหรอเนี่ย โอ้โห ใจเย็น ต้องตามไปแล้วก็ คือนี่อะไรเนี่ย คือคียังงงอีตรงนี้แหละ โอเค หมดแล้วใช่ไหม เอานี่ยังมีอีก ข้างบนก็มี เดี๋ยวใจเย็น โอเค ดอกเดียวจบ หงายหลัง นี่ไง โอเค อันนี้ที่ไหนเนี่ย รู้สึกเหมือนจะเป็นพวกฟาร์ม พวกอะไรพวกนี้นะ โอเค เราตามนางไปแล้วกัน ถึงไหนอีกแล้วนี่ โอ้โห ฮ่ามาแต่ละที่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ใจเย็น โอเค ขอจัดการ sniper นะ โอเค เรียบร้อย โอเค เอาดอกไม้พี่ไปด้วย นี่ที่ไหนอีกล่ะนี่ ทำไมมันนานจังเลยอ่ะ มันน่าจะจบได้แล้วนะ การหลอนของนาง โอเค มี จรวดด้วย โอ้โห ปิวเลย อันนี้ลมมาด้วยเหรอ โอเค อะไรนั่นน่ะ โอ้โห รถถังของ เยอรมันนะคะ
The German Tiger tank, King Tiger they called it, immune to most munitions.
อ้าว แน่นอนซาร่า
Are you strong enough
เรามาจากโลก อนาคตนะ
to defeat it?
แล้วตอนนี้ก็อยู่ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง อาวุธไม่แข็งแรงพอต่อกรกับเราหรอกค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวหน้าแดง ทีหลังอย่าคุยยายคี ฮ่า คืออาวุธก็ไม่ร้ายแรงเท่ากับเรามีนะ เอ้าเดี๋ยว ขอจัดการรถถังแล้วกัน มามา ทีเดียวก็จอดแล้วอันเนี้ย นั่นไงระเบิดเลยเรียบร้อย แต่เราหน้าแดงตลอด โอ้ยใจเย็น อื้อหือ นี่ไงใครเพี้ยงมาเนี่ยระเบิด อยู่ไกลปลาขนขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อ นี่ไงคนปลา นี่ หนึ่งหัว เดี๋ยวขอหลบแป๊บ โอ้โห ตรงข้ามนู่นก็เต็มเลย หนึ่ง สอง มันยิงมาจากทางไหนวะเนี่ยแวบแวบ ก็ยิงนู่นไงฝั่งนู้น เปี้ยงระเบิดด้วย โอเค หลบดีกว่า โอเค ขอกระสุนหน่อยนะคะ มีใครอยู่ไหมตรงเนี้ย อ๋อ นู่นฝั่งนู้นก็มี เดี๋ยวนู่น โอ้โห ซาร่ารอด้วย ใจเย็น ใจเย็น อย่าพึ่ง ใครปาระเบิด อุ๊ย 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 หน้าแดง เดี๋ยว นั่นไง ตายเลย โหย โยนระเบิดคืนไม่ทัน อะไรนี่จัดการดีนะที่เราอยู่ตรงนี้ ถ้าลงถ้าต้องเริ่มต้นใหม่นะ ไม่ไหวจริงๆ เอาคืนไปแล้วกันระเบิดอะโหยหน้าแดงเลยหลบก่อน ยิงมาจากไหน ยิงมาจากทางไหนเนี่ย นี่ นี่ เป็นไงล่ะ จะไปไหน โหยหน้าแดงเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อน ใจเย็น อันนี้มันที่ไหนเนี่ย อ๋อ ฝั่งนู้นเป็นโบสถ์นะคะ แล้วนี่ก็เป็นหลุมศพ สงครามโลกครั้งที่สองมีภาพแบบนี้แบบ คือมีหิมะ แล้วก็บ้านไม่กี่หลังนะ น่าสนใจดี โอเค โอ้ นู่นเต็มเลย นี่ไงกำลังวุ่นวายอยู่กับอะไรนะ ดอกไม้ของเรานั่นเอง โอเค หมดยังเนี่ย ไปจัดให้ทีละดอกนะจ๊ะ โอ้โห โอ้โห นี่เราคนเดียวเหรอ ลูกน้องไปไหนหมดเนี่ย เพื่อนเรามาด้วยกันไม่ใช่เหรอ แล้วไปไหนอะ ไม่มาด้วยเหรอ นี่อย่ายิงข้างหลังดิ ที่ไหนอีก อุ้ย อุ้ยหน้าแดง เดี๋ยว หาก่อน ใจเย็นใจเย็น อ๋อ นี่อีกตัวนึงยังอยู่ เมื่อกี้ไม่ได้ตายเหรอ โอเค ใครอยู่ข้างหลังวะ อ๋อ นู่น นี่ โอเค ใกล้ถึงยัง ยังมาอีก ยัง ยัง โอเค ไปต่อเลย วิ่งดีกว่า เดี๋ยวไม่ทันนะ อุ๊ย เอ้า โดนไฟฟ้าช็อตได้ด้วยเหรอ ไม่อยากจะรู้ ทีหลังอย่าเข้าใกล้นะ รู้เอาไว้ซะตอนนี้ โอเค เข้าไปหาซาร่าก่อน ซาร่ามานั่งทำอะไรนี่ ขอพรเหรอ เราให้ อุ๊ย โอเคนะคะ เดี๋ยวคีขอจบแค่นี้ ลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ